กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มาได้พี่น้อง มากินตำข้าวปุ้นนำกันตำข้าวปุ้นยามแลงเด้อพี่น้องป้องปาย ตำข้าวปุ้นยั่วๆเด้อจ้าพู้นนะ เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลาหมึกเด้อ มื้อนี้ได้ลวกปลาหมึก มาเด้อผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลมาแซ่บๆนำ Chansouk เด้อ อยากกินตำข้าวปุ้นเผ็ดๆว่าซั่น เอา <laughs> อืม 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 แซ่บ อืม มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน อืม แซ่บคัก แซ่บแฮงพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆกินแบบอ่ะ กินเผ็ดๆใส่คือสิมีแฮงสินะ อยู่ที่เยอรมันช่วงนี้อากาศหนาวแหละ อืม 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 แซ่บแฮงเผ็ด อืม อืม แซ่บแฮง อืม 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 มะเขือเคืออยู่สวน เก็บมาแต่สวนพอดีเข้าหน้าหนาวแล้วก็เลยเก็บทั้งหมด อืม